Oh, here, oh, I.
สวัสดีค่ะพบกับช่อง Love เด็กขยันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง Love เด็กขยันเลี้ยงหมานะคะคลิปช่วงเลี้ยงสุนัขค่ะเรากำลังได้หมาหรือว่าได้หมาดี ได้หมาแล้ว ได้หมาแล้วนะคะ เราได้หมาแล้ว ชื่อชานมเป็นสีส้มนะคะ มันยังอายุ2 เดือนอยู่เกิดวันที่2นะคะ2 เมษาแต่จะไม่ได้เกิดพ.ศ.อะไรหรอก เราก็ต้องไปถามแม่ก่อนนะคะ เราจะไม่ได้ว่าเกิดพ.ศ.อะไร เราไปดูชานมหลับกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ไปดูชานม สวัสดีค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ เมื่อกี้พี่เรียน ถ้าไม่ได้ยิน เมื่อกี้พี่พูด
มาที่ โอ้ยหาไม่รู้
อ้าวคุณยายกำลังให้อยู่เหรอ คุณยายขอถ่ายหน่อยนะ
ค่ะ
นี่ชานมออกมาแล้ว ชานมว่าไงลูก ชานม
เดี๋ยว
ชานม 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 ชานม
ได้เวลาแล้ว
ชานม ชานม
นะ ให้ยายแปรงขนน้องก่อน
มันกินข้าวหรือยังยาย
ยังเนี่ยเดี๋ยวมีเวลานิดนึงไม่เป็นไร ข้าวเพิ่งจะแช่ได้15 นาที เอาน้ำออกแล้ว แล้วเดี๋ยวผสม่ให้น้อง
นี น่ารักจัง
น้องจะกินข้าวแล้ว
น้องเขาเป็นยังอายุ2 เดือน อุ๊ยนิ้วบังกล้องหรือเปล่า บังขอโทษด้วยค่ะ
ไม่เอาไม่กัด
มันกัด ว่าไงลูก ไม่กัดนะ ไม่กัดนะ อันนี้เป็นเพศเมียนะคะ ไม่ใช่เพศผู้ เวลาเขาบอกว่าให้เล่นประมาณ20 นาทีพอนะคะถ้ายังเด็กอยู่
ทีนี้น้องตื่นแล้วแล้วเอาน้องมาแปรงขนได้เวลาน้องกินข้าว
ใช่
น้องจะกินข้าว 9 โมง
กินข้าว หมาพันธุ์ปอมที่อายุ
9 โมงถึง 9 โมงกว่า
ค่ะ เวลาที่มันกินข้าวอ่ะต้องกิน9
ถึง 9 โมง 10
โมงนะคะ แช่น้ำ15 นาที แล้วเราก็แช่อาหารเม็ด15 นาที แล้วก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ตามด้วยนี่คลุกกับอันนี้เลยค่ะ
แบบนี้นะ
แต่ห้ามให้เม็ดอันนี้มันบี้กันไปนะคะ เนี้ยต้องคลุกกันให้มันบี้ๆเพราะว่ามันเป็นแข็งๆ เราซื้อจากฮีโร่ปอม อันนี้ฮีโร่ปอมนะคะ จากร้านฮีโร่ปอม เขาแถมมาให้แต่เนี่ยเขาไม่ได้แถมต้องถามแม่เลยเขาแถมหรือไม่ได้แถม
โทษค่ะ
เป็นอาหารขอ
เข้าห้องน้ำเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาไปด้วย นี่ ห้องนี้แม่อันนี้แม่ไม่อยู่นะแม่ไปส่งพ่อ ไปดูน้องกันเลยครับ ดูน้องนะ มานี่หน่อย ชานม
น้องแต่งตัวก่อนตื่นมาต้องล้างหน้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะคนดู หมาพูดน่ารักจังเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีนะ ชานม สวัสดีนะลูก ยังเด็กอยู่จัง พี่ขนชานมพี่ชานมชานมชานม ไม่ดิ้นนะหวีขนก่อนนะไม่ดิ้นไม่ดิ้น ตอนนั้นเราไปตลาดนะคะ ชานมอึบเป็นทางเลยในกรง
แป๊บหนึ่ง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 นะลูกนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวได้กินข้าวนะ
แป๊บหนึ่งลูก แป๊บหนึ่ง
ขนตรงท้องชอบติดกัน
แป๊บหนึ่ง ไม่เอานะไม่เลียนะไม่เลียนะ สวัสดีค่ะคนดู น้องหมาพูดเองอาอายอาย อายอยู่หึ
นี่ มี อาหารเม็ดกับ สวัสดีเรารีบให้อ่ะ
สวัสดีแล้วอากินเลย แล้วก็ถอยห่างๆนะคะเปิดกรงเอาไว้
เวลาให้ก็ เรียกน้องมากินข้าวน้องมันหันเห็นยายนี่เห็นยายถือช้อนนึกว่าอาหารอยู่ที่ยาย อาหารอยู่ที่หนูหนูก็ต้องเรียกน้องด้วยก่อนจะวาง
แล้วก็กินข้าวเราต้องห่างๆเอาไว้นะคะดูไว้ค่ะ
อันนั้นเดี๋ยวปิดแค่นั้นนะลูกมันไม่สุก เดี๋ยว
ปิ้ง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 ด้วยนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย